หลังจากที่ทาคุโตะได้ดึงดูดดาร์กเอฟเข้ามาเป็นพลเมืองของเขาแล้ว การก่อสร้างอาณาจักรก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจัง ทาคุโตะและเหล่าดาร์กเอลฟ์เริ่มต้นจากการสร้างบัลลังก์ชั่วคราวและห้องประชุม ซึ่งมอโทโรและคณะผู้บริหารดาร์กเอฟได้ปรับแต่งให้ดูโอ่อ่าและนั่งสบายขึ้น สร้างความพึงพอใจให้กับทาคุโตะเป็นอย่างมาก ดาร์กเอฟทุกคนมีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า ที่จะสร้างประเทศที่แข็งแกร่งและยิ่งใหญ่ สิ่งแรกที่ทาคุโตะได้รับคือชุดเสื้อผ้าใหม่ที่เหมาะสมกับตำแหน่งราชา ซึ่งเอมุนเป็นผู้นำมามอบให้ เสื้อผ้าชุดนี้ออกแบบมาอย่างสมเกียรติทำให้ทาคุโตะไม่ต้องใส่แต่ชุดนอนอีกต่อไป และยังทำให้เขามีออร่าเปล่งประกายสมกับเป็นราชาแห่งหายนะ การประชุมวางแผนการบริหารประเทศได้เริ่มต้นขึ้น โดยมีอาทูเป็นผู้เสนอแนวคิดหลัก สิ่งแรกที่ต้องให้ความสำคัญคือการผลิตอาหาร อาทูเสนอให้สร้างโรงงานผลิตอาหาร โดยใช้ต้นไม้เนื้อมนุษย์ ซึ่งเป็นพืชพิเศษที่ให้ผลผลิตเป็นเนื้อปริศนา ที่มีรสชาติคล้ายเนื้อ และมีคุณค่าทางโภชนาการสูง มอร์ทัลโรและดาร์กเอฟบางคน แสดงความกังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับความทรงจำที่ไม่ดีที่เผ่าพันธุ์ของพวกเขาต่อเนื้อมนุษย์ แต่อาทูรับรองว่าจะปลูกแค่ช่วงแรก ๆ และเอมุนก็รับหน้าที่ดูแลโรงเรือนและสถานที่เก็บอาหาร หัวข้อถัดมาคือ แผนการวิจัยเทคโนโลยีเวทมนต์ อาทูเสนอให้เน้นไปที่เวทมนต์ทางการทหารที่สามารถทำลายกองทัพขนาดใหญ่ได้ในการโจมตีครั้งเดียว และยังสามารถเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศได้ด้วย ทาคุโตะกล่าวว่าจะลงมาช่วยวิจัยด้วยตัวเองทำให้มอเทโรรู้สึกตื่นเต้นมาก ที่ได้รู้ว่าเวทมนต์เหล่านี้เป็นสิ่งที่ทาคุโตะคิดค้นขึ้น ในส่วนของแผนการทหาร เกียร์ต้องการตั้งกองทัพ แต่ทาคุโตะขัดไว้ โดยให้เหตุผลว่าเขาไม่ต้องการเน้นการใช้กำลังมากเกินไป เพราะกองทัพนั้นสะดุดตา สิ้นเปลืองทรัพยากรสูง ในการสร้างและดูแล เนื่องจากกำลังรบขาดแคลนและผู้นำดาร์กเอฟบางคนถูกตั้งหัวฆ่า ทาคุโตะจึงเสนอทางแก้โดยการสร้างวีรชนแทนกองทัพ อาทูอธิบายว่า วีรชนคือผู้ใต้บังคับบัญชาของราชาที่มีความแข็งแกร่งและความสามารถพิเศษ อาทูเองก็เปิดเผยว่า เธอเป็นหนึ่งในวีรชนด้วย ที่สามารถทำลายกองทัพได้ด้วยตัวคนเดียว และจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ตามกาลเวลา วีรชนมีค่าใช้จ่ายในการผลิตสูง แต่ค่าบำรุงรักษาต่ำ ทาคุโตะยืนยันว่าจะจัดการเรื่องการป้องกันเอง แต่ต้องใช้เวลาสักพัก นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงการเก็บเกี่ยวมานา พลังเวทของอาณาจักรจะมาจากการจัดเก็บจากประชาชนในสัดส่วนที่กำหนด ซึ่งแปรผันตรงกับความสุขของประชาชน ยิ่งประชาชนมีความสุขมากเท่าไหร่ ประเทศก็ยิ่งพัฒนาและมีพลังเวทมากขึ้นเท่านั้น วันเวลาผ่านไป การพัฒนาเมืองเป็นไปได้ด้วยดี ทาคุโตะได้ออกสำรวจอาณาจักรที่กำลังก่อสร้าง เขาพบว่าบ้านเรือนของดาร์กเอฟถูกสร้างขึ้นอย่างสวยงามบนต้นไม้ มีการสร้างหอประชุมกลางเมืองเพื่อทำเรื่องเอกสาร โรงเก็บอาหารใกล้สร้างเสร็จ และสถาบันวิจัยเวทมนต์ก็เริ่มดำเนินการแล้ว ต้นไม้เนื้อมนุษย์กำลังเติบโตได้ดี ทาคุโตะรู้สึกยินดีที่เห็นดาร์กเอฟมีความสุขและมีชีวิตชีวามากขึ้น เขาใช้พลังของเขาเสกอุปกรณ์เก็บเกี่ยวทำให้การเก็บเกี่ยวผลผลิตง่ายขึ้น เมื่อไปสำรวจแหล่งน้ำพุใกล้เคียงที่วางแผนจะสร้างทางน้ำ ทาคุโตะและเอมุนพบว่าป่าดูแปลกไป และน้ำพุเปลี่ยนจากน้ำใสเป็นสีดำ มีออร่าแปลกๆ อาทูได้ดื่มน้ำพุโชว์และบอกว่าอร่อย เธออธิบายว่านี่คือผืนดินต้องสาป ซึ่งเป็นหลักฐานว่าดินแดนแห่งนี้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเขตด่านไมงากุระแล้ว ผืนดินต้องสาปจะส่งผลดีต่อสิ่งมีชีวิตที่ชั่วร้าย และส่งผลเสียต่อสิ่งมีชีวิตที่เป็นกลางหรือดี เนื่องจากประชาชนของไมงากุระได้เปลี่ยนจากตัวตนที่เป็นกลางเป็นชั่วร้ายแล้ว พวกเขาจึงรู้สึกสดชื่นและมีกำลังเมื่ออยู่ในดินแดนนี้ ทาคุโตะกล่าวว่าผืนดินต้องสาปเหมาะสำหรับการป้องกัน แต่ก็โดดเด่นสะดุดตาทำให้ศัตรูภายนอกค้นพบได้ง่ายขึ้น เกียร์จึงเสนอให้เร่งสร้างกองทัพ เพราะพลังคำสาปอาจทำให้โลกภายนอกสงสัย แม้จะมีความกังวลเรื่องการป้องกัน แต่ทาคุโตะยืนยันว่าจะสร้างวีรชนเพื่อดูแลเรื่องนี้ อาทูได้แสดงพลังของเธอ โดยการเรียกหนวดออกมาจากหลังและฟันต้นไม้ขาดได้ง่ายดาย เพื่อแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของวีรชน ดาร์กเอฟต่างนับถือทาคุโตะและอาทูมากขึ้น และต้องการสร้างบ้านเรือนให้ทาคุโตะยิ่งใหญ่กว่าเดิม แม้ทาคุโตะจะบอกว่าแค่มีบ้านอยู่กับทุกคนก็พอ แต่ดาร์กเอฟก็ยืนยันว่าวังจะช่วยเพิ่มทรัพยากรและทำให้ประชาชนมีความสุขมากขึ้น ทาคุโตะจึงยอมให้สร้างวัง และเสนอแนวคิดอันน่าทึ่ง ที่จะสร้างปราสาทลอยฟ้าในอนาคต ซึ่งแม้จะทำให้ดาร์กเอฟงงงวย แต่ก็ประทับใจที่ทุกสิ่งที่ทาคุโตะพูดสามารถสร้างได้จริง พวกเขาจึงทำความเคารพทาคุโตะและสาบานว่าจะจงรักภักดีตลอดไป ในขณะที่อีกฟากหนึ่งของทวีป เรื่องราวของสตรีศักดิ์สิทธิ์แห่งบุปผา ซอรีนาก็ได้ดำเนินไป เธอเป็นหนึ่งในเจ็ดสตรีศักดิ์สิทธิ์ผู้กอบกู้ทวีปอินราเกีย มีพลังในการปัดเป่ามอนสเตอร์ได้อย่างง่ายดาย และเปลี่ยนพื้นที่ที่ปราบมอนสเตอร์ให้กลายเป็นทุ่งดอกไม้ ซึ่งเป็นพลังที่ช่วยรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับราชอาณาจักรของเผ่าพันธุ์เอลฟ์ ซอรีนาเป็นที่ศรัทธาของคนส่วนใหญ่ แต่กลับถูกพระกาดินันมองว่าเป็นเพียงเด็กหญิงบ้านนอก และเป็นเพียงอาวุธมนุษย์ ความขัดแย้งระหว่างทั้งสองชัดเจนขึ้นเมื่อซอรีนาได้เห็นนิมิตว่าสิ่งชั่วร้ายกำลังก่อตัวขึ้นในทวีปแห่งความมืด เธอจึงต้องการส่งอัศวินศักดิ์สิทธิ์ไปตรวจสอบ แต่พระกาดินันปฏิเสธ โดยอ้างว่าอันตรายและต้องขออนุญาตจากส่วนกลาง ซอรีนาไม่สนใจคำดูถูกและมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือประชาชน เธอตั้งใจจะเดินทางไปด้วยตัวเอง แม้พระกาดินันจะห้ามและเตือนเรื่องสถานะของเธอ แต่สุดท้ายก็ต้องยอมอ่อนคอ ต่อมาอัศวินศักดิ์สิทธิ์นำโดยโรลาเนียสหรือโลเนียส ซึ่งเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงที่มีชื่อเสียงไม่ดี แต่มีความสามารถ และเบลเดล อัศวินศักดิ์สิทธิ์ระดับล่างที่ต้องรับผิดชอบหากภารกิจล้มเหลว ได้รับภารกิจจากสตรีศักดิ์สิทธิ์ให้ไปสำรวจหมู่บ้านของทาคุโตะ แม้ได้รับอนุมัติให้ไปเพียงแค่สองคน แต่โรลาเนียสก็ได้รวบรวมทหารราจ้างมาเพิ่มเพื่อเสริมกำลัง กลุ่มอัศวินศักดิ์สิทธิ์พร้อมทหารราจ้าง ได้เริ่มรุกคืบเข้าใกล้ป่าต้องสาปซึ่งเป็นดินแดนที่กำลังเปลี่ยนไปตามอิทธิพลของอาณาจักรไมงากุระ การปรากฏตัวของลางร้ายที่สุดจากต้นไม้ใหญ่แห่งทวีป และการเตรียมพร้อมของอาณาจักรทางเหนือเพื่อรับมือกับชนเผ่าป่าเถื่อนที่ปรากฏตัวขึ้น ล้วนเป็นบ่งชี้ถึงความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในโลกนี้ และการเผชิญหน้าระหว่างอาณาจักรแห่งหายนะ และฝ่ายดีก็ดูเหมือนจะใกล้เข้ามาทุกที